ปรารถนาดูแลด้วยหัวใจ ให้เราเดินห่างจากทุกโรคภัยทุกเวลา
วันนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารได้จัด มหกรรมทูตสุขภาพ Care D Plus ก็คือเป็นการประกวด ครั้งแรกของประเทศไทยนะครับ ซึ่งตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข โดยท่านนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านได้มีนโยบายให้มีการจัดตั้ง Care D Team ทุกโรงพยาบาลทุกสถานบริการในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข เพื่อทีมนี้จะเป็นปฏิบัติหน้าที่ญาติเฉพาะกิจมิตรภาพถาวรทีมเชื่อมประสานใจ ซึ่งทีมทีมนี้จะเป็นทีมที่เป็นการประสานใจระหว่าง คนไข้และญาติผู้ป่วยที่มารอรับบริการที่โรงพยาบาล ที่อาจจะรอนานหรือว่ามีอารมณ์คับข้องหมองใจ กับทางการบริการของโรงพยาบาล แล้วก็ทีมนี้จะประสาน สื่อสารเรื่องการดำเนินของโรคหรือว่า process ต่างๆในโรงพยาบาลว่าการรักษาถึงขั้นไหนแล้วก็คือเป็นการให้ข้อมูลคนไข้และญาติ แล้วก็ประสานกับทีมแพทย์แล้วก็บุคลากรทางสาธารณสุข
เดี๋ยวเราจะจบพิธีแล้ว
คือเป็นการทีมประสานใจทุกฝ่ายให้การดำเนินงานได้สะดวกราบรื่นนะฮะก็คิดว่า จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา แต่ละโรงพยาบาลได้มีการจัดตั้ง Care D Team ทุกโรงพยาบาลแล้วทีนี้ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารก็เลย เกิดไอเดียขึ้นมาว่าน่าจะให้แต่ละทีมของทุกโรงพยาบาลได้มี เอาผลงาน ที่ตัวเองไปดูแลบริการคนไข้และญาติแล้วก็มีการเชื่อมประสานใจกับแพทย์และบุคลากรทางสาธารณสุขในสถานบริการของตนเองได้มาโชว์ผลงานของตนเองว่าผลงานไปถึงไหนแล้วเราก็เลยจัดมหกรรม ทูตการประกวดมหกรรมทูต Care D Plus ขึ้นมาของจังหวัดมุกดาหารเป็นครั้งแรกของประเทศไทยแล้วก็ครั้งแรกของโลกครับก็คิดว่าวันนี้ก็ผลการประกวดก็เป็นที่น่าประทับใจแล้วก็ชื่นน่าดีใจที่ทุกทีมได้มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการดูแลผู้ป่วยและก็ญาติที่มารับบริการที่โรงพยาบาลแล้วก็คาดหวังว่ากิจกรรมครั้งนี้ก็จะทำให้ ผู้เข้าประกวดและก็ทีมบุคลากรทางสาธารณสุขของเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่มีความประทับใจในงานที่ทำแล้วก็ ส่งผลว่ากลับไป ที่ทำงานก็จะไปดำเนินการในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยและญาติให้ดียิ่งขึ้นไปครับขอบพระคุณครับ
อย่าไปพูดอย่างนั้นเสียกำลังใจ
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีเหตุจำเป็นไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้
อาจจะงานเยอะ
ครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งรอเสียบครับผม
คุณอนนท์ระวังด้านหลังนางงามจะดึงกันนะคะ
ครับผมใช่ใช่
อ่ะ พร้อมนะคะช่างภาพเรียบร้อยนะคะ
อุ้ยอลังการสมกับเป็น Universal จริง ๆ
ขอบคุณมากครับและ